หน้าหนึ่งจากสาม สุขศึกษาป สอง หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป สอง หน่วยที่สิบสอง อัคคีภัย หนึ่ง พฤติกรรมในข้อใดที่ทำให้เกิดไฟไหม้ หนึ่ง เปิดเครื่องปรับอากาศตลอดทั้งคืน สอง เผากระดาษใกล้เตาแก๊ส สาม ใช้เตาแก๊สทำกับข้าว ตอบข้อสอง เผากระดาษใกล้เตาแก๊ส สอง ข้อใดเป็นอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดจากการเกิดไฟไหม้ หนึ่ง ถูกไฟลวก สอง เสียชีวิต สาม สูญเสียทรัพย์สิน ตอบข้อสอง เสียชีวิต สาม เมื่อเกิดเหตุไฟไม่ควรทำอย่างไรก่อน หนึ่ง นำน้ำมาราดตัวให้เปียก สอง เก็บทรัพย์สินของมีค่า สาม รีบหนีจากที่เกิดเหตุ ตอบข้อสาม รีบหนีจากที่เกิดเหตุ สี่ ขณะหนีไฟจากชั้นห้าลงมาชั้นล่างควรทำอย่างไร หนึ่ง กระโดดหน้าต่างลงมา สอง หนีทางบันไดหนีไฟ สาม หนีโดยลงลิฟต์ ตอบข้อสอง หนีทางบันไดหนีไฟ ห้า ข้อใดเป็นการป้องกันการเกิดไฟไหม้ หนึ่ง ไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สอง ดับถ่านให้สนิทหลังใช้เสร็จ สาม ไม่จุดธูปเทียนขณะไหว้พระ ตอบข้อสอง ดับถ่านให้สนิทหลังใช้เสร็จ หก ถ้านักเรียนพบเห็นอุปกรณ์ไฟฟ้ามีกลิ่นไม่ควรทำอย่างไร หนึ่ง นำน้ำมาดับไฟ สอง ปิดสวิตช์ไฟทันที สาม รีบถอดปลั๊กและแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ ตอบข้อสาม รีบถอดปลั๊กและแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม สุขศึกษาป สอง สอง เจ็ด ขณะหนีไฟในกรณีที่มีควันมากควรทำอย่างไร หนึ่ง ใช้ผาปัดควันไฟ สอง หมอบคลานหนีไฟ สาม กระโดดข้ามควันไฟ ตอบข้อสอง หมอบคลานหนีไฟ แปด การฝึกซ้อมหนีไฟมีความจำเป็นอย่างไร หนึ่ง ช่วยให้เป็นนักดับเพลิงได้ สอง ช่วยให้ดับไฟได้ทันท่วงที สาม ช่วยให้มีสติและรู้วิธีในการหนีไฟ ตอบข้อสาม ช่วยให้มีสติและรู้วิธีในการหนีไฟ เก้า หลักการหนีไฟที่ถูกต้องควรทำอย่างไร หนึ่ง ตั้งสติและหนีออกทางบันไดประตูหรือหน้าต่าง สอง ตั้งสติและรอให้นักดับเพลิงมาช่วยเหลือเท่านั้น สาม ตั้งสติและพยายามใช้น้ำดับไฟ ตอบข้อหนึ่ง ตั้งติและหนีออกทางบันไดประตูหรือหน้าต่าง สิบ ถ้าต้องวิ่งผ่านไฟไม่ออกมาควรทำอย่างไร หนึ่ง ใช้ผ้าห่มชุบน้ำคลุมตัวแล้ววิ่งผ่านไฟให้เร็วที่สุด สอง ใช้ผ้าห่มที่แห้งสนิทคลุมตัวแล้ววิ่งผ่านไฟ สาม อาบน้ำแล้ววิ่งผ่านไฟ ตอบข้อหนึ่ง ใช้ผ้าห่มชุบน้ำคลุมตัวแล้ววิ่งผ่านให้เร็วที่สุด หน้าสามจากสาม สุขศึกษาป สอง สาม หนึ่ง สอง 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 สาม สาม สี่ สอง ห้า สอง หก สาม